แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานนะครับ นี่นะครับผม หน้างานนะครับหน้างานเหล็กนะครับผม วันนี้นะครับแคะแซะแงะก็จะพามาดูวิธีการนะครับ ตัดเหล็กนะครับให้เข้าฉากนะครับผม เชื่อมเหล็กเข้าฉากนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับวิธีการตัดนะครับก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับว่าวิธีการตัดยังไง นี่นะครับก่อนอื่นนะครับก็จะต้องหาแนวนะครับว่า จะทำตรงไหนนะครับนี่ ลักษณะแบบนี้นะครับเราจะทำตรงนี้นะครับผม ขีดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ วิธีการขีดนะครับ วิธีการขีดนะครับเราก็จับฉากนะครับตรงนี้เราจะเอาแนวหักใช่ไหมนะครับก็จะเอาแบบนี้นะครับพี่ดงจับให้หน่อยนะครับก็เวลาเราจะ ตัดมุม เราจะเอาตัดมุมทำยังไงพี่ดง
ตัดมุมเข้าฉากครับ เราจะทาบหาเส้นกลางก่อน
หาเส้นกลางก็คือเส้นตรงเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ได้แล้วขีดแบบนี้นะ
ครับผม
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็เนี่ย นี่นะครับเหลี่ยมนี้เราก็จับตรงเส้นนี้
มุม45หรือมุม 90 45นะโอเค
45ครับ พอได้แล้วก็ขีดครับ
ปาดเลยนะ
ครับผม
แบบนี้นะครับ
ฝั่งนี้เหมือนกันครับ
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ แบบนี้เอาส่วนตรงไหนออกพี่โดง
เอาส่วนตรงนี้ออกครับ เนี่ยส่วนนี้
เอาส่วนตรงสามเหลี่ยมนี้ออกนะครับผม หน้างานนะครับเป็นแบบนี้นะครับก็มืดแล้วนะครับก็จะเข้ามุมลักษณะแบบนี้นะครับผม มันมืดแล้วนะครับก็เลยต้องใช้สปอตไลท์ช่วยนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับงานแบบนี้นะครับแคะแซะแงะก็อย่างนี้ก็ทำกลางวันได้แหละแต่มันร้อนนะครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ
ว้าวนี่นะครับผมก็เสียนโดงนะครับก็ทำไมเสื้อมวยมีใส่หรือไง
ใส่ไม่ทันครับ
ใส่ไม่ทันนะครับ <laughs> นี่นะครับตัดออกมาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แค่นี้นะครับก็หักงอได้เหลืออีกข้างหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่นะครับก็อันนี้จะตัดให้ดูอีกอันหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ
นี่นะครับผมพี่โดงขอดูหน่อย นะครับตรงนี้นะครับจะเห็นว่าไม่ขาดใช่ไหมพี่โดง
ไม่ขาดครับ
นะครับก็ตัดมาไม่ถึงมุมเลยนะครับเพราะว่าถ้ามันขาดแล้วมันจะเสียหายใช่ไหมพี่โดง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่นะครับผมอ่ะกลับอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ต้องตัดยังไงพี่โดง
ตัดตรงเลยครับ90
นี่หลุดเลยนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้แล้วนะครับก็ทำการนะครับพลิกเลยนะครับแล้วก็จับกระดกตั้งนะแบบนี้นะครับผม ถ้ามันไม่เข้าเหลี่ยมนะครับ ถ้ามันไม่เข้าเหลี่ยมทำไงพี่โดง
ใช้คลิปล็อกช่วยครับ
ใช้คีมล็อกทำการดัดนะครับจะเห็นว่านี่ ครับเวลาตัดออกมาแล้วมันจะเหมือน เบี้ยวๆนะ เหมือนเบี้ยวๆนะพี่โดงนะ
ใช่ครับ
พี่ดงบังวะ
ด้านนี้
พี่ดงบัง
จับหลังให้
นี่นะครับผมเบี้ยวๆนะครับแบบนี้ นะครับพี่ดงก็จะ ดัดแบบนี้นะครับเอาคีมล็อกจับต่ำๆหน่อยก็ได้นะครับ นี่นะครับผมเข้าแล้วนะครับเข้าเหลี่ยมเลย อย่างนี้นะครับ นี่นะครับผมก็ทำการดัดทั้งสองด้านแหละนะครับมันจะเบี้ยวๆนะครับ นี่นะครับก็พอประมาณแล้วนะครับแบบนี้นะครับพอได้ลักษณะแบบนี้นะครับก็เอาวางเชื่อมนะครับให้มันเป็นแบบนี้ แค่นี้เอง นะครับก็ตอนจะเชื่อมนะครับก็ต้องใช้ฉากเช็คใช่ไหมพี่ดง
ใช่ครับ
นะครับถ้ามันไม่เข้ามุมนะครับตรงนี้นะครับถ้ามุมตรงนี้ไม่เข้าทำยังไงพี่ดง
ใช้วิธีการดัดครับ
ใช้วิธีการดัดแล้วก็ใช้ลูกหมูปาดนะ
ใช่ครับ
นี่นะครับก็พี่กดนะครับจะเป็นคนทำขั้นตอนต่อไปก็คือเชื่อมนั่นแหละนะครับเชื่อมให้เข้ามุมนะครับก็นี่นะครับผมเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยแคะแซะแงะมาฝากเห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ